สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันที่ห้านะครับผม วันที่ห้าเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตรงกับวัน ศุกร์นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับพี่น้องเป็นการนำแนวทางลาวมาฝากมาตอนกัน กับให้พี่น้องคือเก่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีตัวเลข เก้าหางนะครับวันนี้มีเก้าหางนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนจะ ไปเบิ่งแนวทางกันเดี๋ยวเบิ่ง สรุปอ่า มาเบิ่ง คำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ นะครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของวันนี้นะครับมาเบิ่งของเลขที่ออกเมื่อวานนี่ก็เอ้ยวัน พุธก่อนนะครับผมวันพุธเลขที่ออกนะครับผม วันพุธเลขที่ออก หนึ่งสี่สามแปดเจ็ดสามนะครับ หนึ่งสี่สามแปดเจ็ดสามนะครับข้างบนออกแปดเจ็ดสามข้างล่างก็สามแปดนะครับ ก็ เป็นไดพี่น้องรวยนะครับรวยบ่ครับผมว่าสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมสำหรับเลข ของแอดนะครับกับว่าเขานะครับผมที่แอดให้ลงไปนะครับว่าเขาก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายนะครับผม เลขตารางกับรถนะครับ เป็น แอดคำนวณของวันจันทร์นะครับผมงวด เป็นคำนวณของวันจันทร์นะครับแต่เลขมาออกวันพุธนะครับผมอืม ก็วันผิดไปนะครับ ก็ว่าเป็นหยังครับผมเดี๋ยวเบิ่งใหม่นะครับผมว่าเบิ่งวันนี้ว่าจะเข้าบ่นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันของวันนี้นะครับว่าจะเข้าบ่นะครับผม อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมก็ฝากฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมก็ กดแชร์ไป เพื่อเปิดการมองเห็นให้กว้างขวางกันนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับก็ กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ นำไปเปรียบเทียบกับจอง เอาไว้ไปนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผมกับช่องอื่นได้นะครับ บางทีตัวเลขบางตัวก็อาจจะเหมือนกันนะครับผมก็ ไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะ ไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมกับ ลาวพัฒนา วันที่ห้าเดือนหนึ่งปีหกเจ็ดนะครับผม โอ้ เลขในตารางนะครับเจ็ดเก้าสามสี่ห้าสองแปดนะครับเจ็ดเก้าสามสี่ ห้าสองแปดนะครับ อันนี้เป็นเลขในตารางนะครับผม ตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับตัวที่กาเครื่องหมายดอกจันนะครับมีเก้ามีเจ็ดสี่สองนะครับเก้าเจ็ดสี่สองนะครับคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมก็ตามนี้นะครับสำหรับเลขในตารางนะครับผมส่วน ตัวรูดนะครับรูดวิ่งนะครับผมก็แปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้า เน้นที่เก้านะครับ เน้นที่เก้านะครับผม เป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างนะครับผมตัวตัว ตัววิ่งนะครับเลขวิ่งเป็นบนเป็นล่างนะครับ ส่วนจับคู่นะครับผม จับคู่ ก็มีแปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามเก้าสี่แล้วก็เก้าห้าตามมาด้วยแปดสี่แปดห้าแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ ส่วนตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นชุดเน้นนะครับก็มี แปดสอง เก้าสอง เก้าสี่ แปดสี่ เก้าเจ็ดนะครับส่วนตัวอื่นก็เป็นตัวรองไปนะครับผม คิดว่าน่าจะควินนะครับกับตัวนี้นะครับแปดสอง เก้าสอง แปดสี่ เก้าเจ็ดนะครับแล้วเก้าสี่ตัวหนึ่งนะครับผม ส่วนสามตัวนะครับสามตัวแล้วก็สี่ตัวนะครับ สามตัวก็จะมีสองชุดนะครับสองห้าเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดสองนะครับ ส่วน สี่ตัวนะครับ เลขสี่ตัวก็จะมีเก้าสองห้าเจ็ด เก้าสี่เจ็ดสองนะครับ อันนี้เลขสี่ตัวนะครับพี่น้องก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ห้านะครับวันที่ห้าเดือน มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับผมก็แคปหน้าจอไว้เลยครับผม สำหรับแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ห้านะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผม นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นเลยนะครับนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับผม เฮ็ดขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับผม เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขมีเขามีหลุดพี่น้อง เบิ่งไปเพื่อความบันเทิงนะครับ นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นได้แอดกับบ่ฮู้ว่าเลขเสี่ยวตัวใดนะครับก็ทำขึ้นมาตามสูตรคำนวณนะครับผม สำหรับแนวทาง งวดนี้นะครับก็มีมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมโชคมาน้ำกันนะครับ ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันนะครับสำหรับปีใหม่นะครับผมสำหรับ ท่านที่ ยังบ่ถือยังบ่โชคดีนะครับมื้อนี้ยังไงก็คิดว่าน่าจะโชคดีแน่นอนนะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะบ่พลาดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอฝากแนวทางไว้เพียงเท่านี้ นำ ไปเป็นแนวทางได้นะครับนำไปเป็นแนวทางได้นะครับผมในการเสี่ยง โชคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ